เอ้เล้ ชาแนล สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 23 กรกฎาคมนะคะ ตื่นขึ้นมาพร้อมกับสายฝนโปรยปรายอีกแล้วจ้า ตกอันเบิดขึ้นค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็โปรยลงมาเมื่อกี้แล้วค่ะ นี่นะคะ ว่าสิเช้าก็บ่เช้าแล้วค่ะพี่น้อง 11 โมงแล้วค่ะ วันนี้นะคะเรามี น่าจะมีภารกิจ2อย่างนะคะ ก็คือเห็นพี่แพรวบอกว่าจะพาไป บริจาคของ เรื่องเกี่ยวกับโควิดนะคะโรคโควิด -19 ให้โรงพยาบาล เลิงนกทานะคะในอำเภอเลิงนกทานะคะพี่น้อง แล้วก็ตอนเย็นๆช่วงเย็นนะคะจะพานาริตะไปฉีดวัคซีนครบ9 เดือนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะร้องไห้หรือเปล่านะคะวันนี้เดี๋ยวรอลุ้นค่ะรอลุ้นค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ไปดูน้องก่อนนะคะว่าทำอะไรอยู่กำลังจะเดินขึ้นบ้านใหญ่นะคะ ตอนนี้ก็เดินตากฝนไปนะคะพี่น้อง เดินตากฝนค่ะ มาถึงแล้วจ้ะมาถึงแล้วจ้ะ จ้ะสวัสดีค่ะ ไม่เอาไม่เอาจุกกระปกจุกกระปกจุกกระปก
แต่เอกไข่พะโล้บักไล่เจ้าสุ
จ้ะ เรียนอยู่เดียวพี่น้อง ทานข้าวแล้วนะคะแต่ยังไม่อาบน้ำนะคะ เรียนผู้เดียววน มากหลายกับรีโมททีวีเนี่ยมากหลาย นับเลขเร็วอยู่รีโมททีวีน่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไหนใครจะไปฉีดวัคซีนวันนี้ใครจะไปฉีดวัคซีนแค่
เนี่ยเปิดได้มั้ย
ไหนก็จะไปฉีดวัคซีนพูดนะ พูดนะพูดนะพูดนะ
พอเปิดตัวล่างกับเป็นยังฉี่
แม่ไม่เอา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  ไม่เลียจกกระโปง <laughs> เอออะไรรออาบน้ำนะคะ ตอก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 จะงอแงหรือเปล่าวันนี้ไปฉีดวัคซีนนะฮะ จะงอแงหรือเปล่าคะ โอ้ มางอแงบ่ะ โอ้ มักคุยกับพี่น้องค่ะมันเว้าได้คือสิเว้าเบิดมือ
สี่มือ
เป็นเด็กจะหลาขี้สงสัยนะเนี่ยเรา เห็นเรียกหมดห้องโอ้โอ้โอ้ ตอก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  เดี๋ยวไปอาบน้ำกันนะคะ นั่งเล่นอยู่ผู้เดียวค่ะพี่น้อง ดูว่าเขาจะทำอะไรบ้างนะคะ เขาอยู่คนเดียวค่ะ หาแนวเล่นค่ะพี่น้องพุ่นนะ ตะกี้ผู้ทอขวดน้ำขวดนี้ละนี่ มันนี่เป็นหมูตอดแล้วบัดนี้ จ้าจ๋า ตัวมือไปแปะเดียว ตัวมือแปะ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 พูดนะพูดนะ ยายอยู่กับบุงไม่เอาไม่เอาไม่เอาเล่นเฉยๆขอปัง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 ขอเล่นเฉยๆปัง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  ต้อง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 
เอาเอเขาก็เปิดอยู่ไม่เห็น
เปิดเลยอ่ะ ตั้ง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 โหผ้าอะไรเนี่ย
เอาเลย
ปุ๊บ
ที่หูเสีย นอนยามเดียวขึ้น
โอ้ยไอ้นอน ตีสี่ ตีสามตีสี่ เช็คกัน หาสั่งของให้คนมาขอบริจาคในเพจไงนั่นล่ะ สั่ง
บ้านเบิดบ่
ใน Shopee ในอิหยังสิ
ถ้าเดี๋ยววันนี้ว่าคนขอบริจาค มันสิเบิดจังไง หลายกันดอก
หลาย ขอมาหลายพี่น้องขาดแคลนหลายเนาะครับพี่น้องขอมาในเพจใหญ่หลายเด้อค่ะ ถ้ามันขึ้นกลับไปก็ไปเช็คข้อความในเพจใหญ่
คุณช่วย อาการช่วยเหรอ
โอ้ยเรียนผู้เดียวซ่องยังหายังมันเนี่ยหนูหานี่ใจไหมจ๊ะเจ้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มานะ นับ นับวายไม่เอาเกาปาก เออ ไม่เอาเกาปาก
ไปคิดถึงเนี้ย
เดี๋ยวเราอาบน้ำนะคะ ตอนนี้แม่แป๋วเข้าห้องน้ำอยู่ หนูก็รอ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 นะจ๊ะ นี่ นู่นน่ะ น้องเปิดมา หัวเปียกเบิดนอน ไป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 อาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำถึงมัน อึดอึด อึด <laughs> เหตุแน่งหลาย บันนี้คุณจำอะไร ไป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 อาบน้ำร้อนแล้วร้อนแล้ว อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3:30นะจ๊ะ ไปแวะบริจาคของให้โรงพยาบาล ในอำเภอเลิงนกทานะคะ แล้วก็เลยพาน้องไปฉีดวัคซีนจ้า ไปไปไปครับเอารถหนู ขับเอารถหนูเลยจ้าย่านตะบริไปไม่น้องพนักพนักพนัก ขึ้นไปขับเอารถตัวเองเลยจ้า ปั๊บ พนะ พนะ จะงอแงหรือเปล่าเอ่ยวันนี้จะงอแงหรือเปล่าเอ่ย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  จุ๊บ จุ๊บเหม่ง จุ๊บเหม่งหอมเผื่อ FC ด้วย จุ๊บ แต่งตัวชุดเหลืองเหมือนกันนะคะวันนี้มาเป็นคู่กัน ตอนนี้กำลังลงไปมอบของนะคะอยู่ตำบลสร้างมิ่งค่ะ หนูก็นอนรอในรถนะคะเขาลงไปบริจาคของหนูก็รอในรถกับน้าเอค่ะ ไม่ได้ฉีดวัคซีนแล้วหมูหน่อย ไม่ได้ฉีดแล้วค่ะ นอนหลับแบบบ่กินนมแล้วค่ะพี่น้องขันเพิ่นในนางรถเพิ่นมากหลาย เฮ้ยนะ <laughs> เดี๋ยวเรากลับบ้านกันค่ะ ค่ะหลังจากที่ไปบริจาคของมานะคะส่วนน้องนาริตาก็บ่ได้ไปฉีดวัคซีนนะคะพี่น้องมื้อนี้ หมอเลื่อนนะจ๊ะหมอเลื่อนเดี๋ยวอีก2 วันค่อยไปใหม่นะคะ เราจะขนของลงรถแล้วนะคะพี่น้องนี่ได้ทุเรียนจ้า ทุเรียนทุเรียนทุเรียน ค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะนำมาฝากเป็นคลิปของทั้งวัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเอเล็กชาแนลด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ